สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง MuTeLuv โปรดใช้วิจารณญาณในการรักเธอตอนหมอดูทักครับ นำแสดงโดยซีเดชชาติที่มารับบทมาวิน ประกบคู่กับคีนสุวิจักขณ์ที่มารับบทเออ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหมอดูทักเออว่าความรักมาในรูปแบบคนใกล้ตัวเขาจึงตามจีบมาวิน เป็นเรื่องราวของเออที่เคยเป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด ไปแข่งขันล่ารางวัลมามากมาย เป็นคนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน แต่อยู่ๆมาวินก็ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนของเขา จากนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งอีกแล้ว เพราะมาวินเป็นคนเรียนเก่งมากและได้กลายเป็นที่หนึ่งแทนเออ เดิมโรงเรียนเคยส่งเออไปแข่งวิชาการก็ส่งมาวินไปด้วยทำให้เออรู้สึกไม่อยากแพ้เออจึงไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนเลยแนะนำให้ไปดูหมอดูโดยการส่งแชทไปคุย คุยไปคุยมาลองทำตามที่หมอดูแนะนำก็สำเร็จทุกครั้ง เขาอยากได้ทุนไปเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ไปสอบและสอบได้ สิบห้า คนแรก ซึ่งก็ต้องไปแข่งกันใน สิบห้า คนอีก เออก็เลยถามหมอดูว่าจะทำยังไงให้ได้ที่หนึ่งใน สิบห้า คน หมอดูแนะนำให้เขาทำดีให้คนใกล้ตัวรักใคร่จะประสบความสำเร็จ เขาเลยตามจีบมาวิน เพราะเขาพักห้องนอนเดียวกับมาวินตอนเก็บตัวสอบรอบ สิบห้า คน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูสนุกไว้ดูสบายๆคลายเครียดเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง Gmm ยี่สิบห้า และทางแอป TrueVisions Now